Welcome to PUBG Mobile.
Wasn't me! Appreciated.
Good luck, mates. We will be taking off soon. Be prepared.
Wasn't me! Good job! I can make this gun talk!
เพื่อนเราได้หัวตี้ว่ะ
Fall back to safe zone.
เพื่อนเราได้หัวตี้ว่ะ
โอเค เอาวะ เอาวะ
กูจำได้ ได้มียานเอาไว้ขับ
ไก่ยานเลยเด็ก
ไว้ไม่ถึงว่าสัตว์เอ้ย
มันกระโดดไกลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เกิน
ก็ว่างั้นนะ กูก็ว่างั้นแหละเพื่อน เอ้าลงไหนแล้ววันเนี้ยเฮีย
นี่ไง
หมายถึงศัตรู
หมายถึงพวกเราหรือใคร
อ๋อ อยู่ที่เนเนจะวิ่งไปตายเปล่าไม่รู้
เนี่ยซุ้มเนี่ย เออเออ โอ้โหตรงนั้นเลยเหรอวะเอา
อยู่ที่เนอะ
จัดไป เออ เดี๋ยวพอจบแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเรา
มันต้องไปด้วยกันต้อง
เออ
เอ้า
เราได้แชมป์แบบนี้ตั้ง6 เกมเดี๋ยวเราไปเอาผู้พิชิตลุ่มน้ำกัน
มันต้องเป็นทีมเวิร์กดิต้องใจเย็นดิโอ้
อืมใช่มึงอ่ะชอบทิ้งเพื่อนตั้มควย
ต้อง เขาเรียกว่าอะไรวะมันต้องมีความชัวร์ความชัวร์อะไรที่ต้องได้เราต้องได้อ่ะเออ
ชั่ว ชั่วกูชั่วอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
ไม่ชอบเสี่ยง นิสัยส่วนตัว
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ไม่แต่จริงแล้วเพื่อนทำอะไรก็เอาได้หมดแหละกูอะ กูเล่นกับเพื่อนกูก็มีความสุขแล้ว
โอ้ไม่ค่อยนี่หรอก
อืม ได้หมดละกูอะ
อืมถ้าสดชื่น แฮกไอ้เหี้ยเว้ย
แค่คำพูด เอาไว้ตรงเมืองเกิดใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ย
เออตรงเนี้ยเมืองเกิดเรา แล้วกูฟาร์มบ้านใหญ่ด้วยนะไอ้เหี้ย
ใครมาเปิดประตูวะ มันหมายความว่าไงวะ
มันเปิดไว้อยู่แล้วไงตอนที่ว่าเราเกิดกันเราก็ไปเปิดประตูเล่นน่ะ
เนอะ เป็นอย่าง
แม่นแล้ว
เป็นอย่างนั้นเหรอ
เออแต่มีคนมาหากูแล้วนะ บอท
โอเค บ้านหลังก็ใหญ่ เอ๊ะ
ระเบิดเพียบเลยบ้านกู รวยระเบิด
ถ้าตอนเราเกิดเราหยิบปืนมาด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ หวยเขาคนอื่นก็หยิบหมดแล้วดีที่อ่ะ นั่นน่ะเออ
ต้องก๊อตด้วยใช่ไหม
จิ บอกเป็นสีทอง เอ๊ะ เอ๊ะทำไมเน็ตมันหน่วง
ทำไม เยอะไปปะ
เก็บมาได้ถังหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมด่าอีก
ไอสัตว์ไม่เลิกไม่เลิก ไม่เลิก ไม่เลิกไม่ลา เร็วจริง
เพื่อนร่วมทีมใช่ไหม
ๆใช่
เจอแล้วสกอร์เปียนกู
อุ้ยมีมินิด้วยเหรอเกมเนี่ย
เฮ้ยจริงดิ
จริง เอ้าก็ ไอเนยังใช้มันอยู่เลย
เออว่ะกูไม่เคยเจอเลยเนี่ย
อืม
แมว
สกาไม่มีอยู่แล้วล่ะ
อืม
M4
ตะกา M4 มีเพื่อนกูใช้อยู่
M4 อืม
เพราะว่าเจ้าไม่คู่ควร โอ้โห หมื่นเลยอ่ะพันก็พอมั้งเพื่อน เป็นล้านเลยอ่ะพี่2,000 ตัว ก็มี AR แหละกูได้ 1,500แหละ อืม
ว้าวเด้อ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ขออนุญาตทิ้งถังน้ำมันนะครับ
เออ ไม่เก็บไว้อะเฮ้ย โอ้ย แล้ว โอ้เน้นไปทาง quest ปืนสั้น ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเล่นหน้าไม้อยู่เหมือนกัน แก้ว ระเบิดจะเยอะไปไหนเนี่ย เก็บกี่ลูกวะ4 ลูกโอเคพอแล้ว เดี๋ยว ไม่มีคูณ6แล้ว
เอาเอาเอา ได้ได้ทิ้งไว้เลย ขอบคุณครับ
กำแพงสูงนะวะ
ไม่คุยกันในเกมอ่ะเวลาในไลฟ์มันไม่มีเสียงนะ เด้อ
ก็มึงชอบด่าเพื่อนร่วมทีมอ่ะเว้ย
อ๋อขอโทษได้ปะล่ะ
มึงไม่กล้าคุย
<laughs>
ไม่จบใช่ไหม
ไม่ด่าเลย จะเอาให้ได้ใช่ปะ เอาใช่ปะ ข้างบนนี้มีคนฟาร์มนะถูกต้องไหม ตรงมากันเนาะ
เก็บอะไรมาเกิดโลเนี่ย อ๋อเจอแล้วท้าย M4 กู ที่สุด ร้องทำไมแมว
เครื่องบินสองลำ
วิ่งไปตั้งนาน วิ่งมาตั้งนานจึงเพิ่งจะเจอหมวกสองนะ กลุ่มนี้ฟาร์มหมดแล้วเนี่ย
ตรงสะพานก็มีของว่ะ
ไม่ดรอปว่ะ
โอ้โหกิฟตรงอะไรสี่ห้าอันนะบ้าปะเนี่ย
เวทเก็บคลิปตรงเลย
มันนับเป็นแมตช์หรือยังไงหรือเป็น
เนี่ยแบบไหนก็ได้เก็บคลิปตรงอันหนึ่งจบเลย
ถ้าแมตช์หนึ่งเก็บห้าอันนี้ไม่ได้ใช่ปะ
ก็ได้ ก็ผ่านเหมือนกัน อยากจะเก็บทำไมทั้งห้าอันในเมื่อมันให้เก็บแค่อันเดียว
เฮ้ยตรงนี้มีคนยิงเป็นระดับ
ไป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 
ไม่เหรอ
โคตรไกลเลยกูเห็นแล้ว
อยากได้คูณสามว่ะประมาณ
มีใครไม่มียาน้ำไหมเนี่ย อืม โอเค กินเล่นแล้วเนี่ย
รูส AK ถ้าเราเล่น AK ไม่เล่นหรอก AK
ทำไมอ่ะเพื่อน เออเหมือนกันเลย ฉันไม่เคยคิดจะใช้คูณสี่เลยนะเว้ย ต่อให้มีคูณสี่กูก็ใช้บอกให้มีคูณสามกูใช้คูณสามอยู่ดีอะ
คูณสี่กับ S16 อ่ะโคตรดีนะเว้ย
แต่กู
โคตรเข้าเลย
ไม่รู้ว่ะ มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบเป็นการส่วนตัวด้วย กูเป็นพวกอคติ
กูก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
คูณสี่ใช่ไหม
ไม่ค่อยชอบมึงอ่ะ
สัตว์ นี่ ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ เอาหน่อยแล้วกัน
เอาไอ้ดับคนนี่เอง
อ๋อวิ่งฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวกลับไปหา
ระวังเมืองข้างหน้านะมีคนยิงปืนระดับเด้อ
กูหลงทิศแล้วเนี่ย
ยิงแล้วเฮ้ย คนหรือเปล่า ให้ระวังตัวด้วยเด้อ
เป็นคนหรือเปล่า
เจอละ สวย มันใส่หมวกสามด้วยนั่นน่ะ เฮ้ยเอาดิโอ้โห ขาดกิฟตรงว่ะต้องกลับไปเอากิฟตรงเหรอ นี่ระวังหมู่บ้านยิงนะ เมืองใหญ่อะ เห็นป่ะมัน airdrop มันวางมันทิ้งแล้วอะ
Watch out!
มินิ ไหนวะ
กูไปหารถแล้วกันนะ
ไอ้เคสอยู่ไหน มีที่ไหนวะเพื่อน ไม่มี ไม่มีมี UMP กับ G36 เนี่ย ไหนวะ <laughs> ระเบิดไหม ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
โอ้ยแมว
อู้เกือบไปเก็บแม็กเทพเขา พร้อมยัง รถเหรอ รถพวกเรา
กูไปหามา แมว เสียงดังยังว่าพวกมึง
ฝนตกแล้วเนี่ย
Marked a location.
แต่ว่าไง airdrop ปะ airdrop ปะ airdrop ปะ นี่ไงพูดถึงก็มาเลยเห็นนะ
เนี่ยของจริง
สั่งได้ดังใจ
ทิ้งได้ละมั้งพ่อ ทิ้งไหน
นั่นไงเนี่ย SW อ่ะต้นไม้บัง
เอาเหรอ
เห็นไหม โอ้ รอดสายตา QC ได้ไงวะอืม
เดี๋ยว
ตรวจได้ทุกอย่างยกเว้นงานอ่ะ ยังไงโถ
ตรวจได้ทุกอย่างยกเว้นความถูกต้อง
ใช่
ต้องว่ายน้ำกันนิดนึงว่ะทุกคน
เหรอ
เดี๋ยว
เออ
ใครของยังไม่ครบ
เนยไปเบ้าเพื่อน
กูยังไม่ครบแต่กูไม่ไปเอาหรอก เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ขวามือ ขวามือของรถ
อ้าว
นี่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 
ไหนมึงบอกว่าว่ายน้ำไง
ขอโทษได้ปะล่ะ
เอาระเบิดมา
ไหนบ้างของ โอ้โห BMK ไม่บอกกันเล
MK
ย
มี MK
ไม่เจอกันนานโหปืนเทพ ปืนเทพมันน่ะ
เอาเลย
ไอ้บ้านนี้นี่หว่า <laughs> จำได้เลย
อืม เก็บ airdrop ได้แค่อันเดียวเอง
เย้
อืม โอ้บัง
ตัดปืนลั่นกูว่า
โทษทีปืน ลั่น
โหเฮีย มันไถเก่งอย่างไรเนี่ย ไถแม้กระทั่งแฟนตัวเอง
ชอบถ่ายวะ
อ๋อแรกแรก อ๋อ อย่างชอบ ถ้าใครใจดีมานอนตรงเนี้ย
Watch out!
มานอนบนเขานี่แจ่มไหมนะ
อืม อืม
คือความ ข้อเสียคือ เห็นจากที่ไกลใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิด โดนน็อกก็ไปช่วยไม่ทันนะ
อืม
ก็เลยต้องรับสมัครอาสาสมัคร โอเค มาแล้วลูกกูมาแล้ว มาแล้ว เรียกแล้วเรียกคำแรกครับ เฮ้ยเครื่องบินมันไม่ผ่านเลยเหรอ แล้วนี่
เออ
เรากลางวงเลยนะเนี่ย
นี่ไงโอ้โหพูดถึงก็มาเลยเนี่ย นี่แหละเดี๋ยวจะมาเสิร์ฟหน้าเราเลย
อุ้ย อุ้ยได้เลยได้เลยอย่างเงี้ยได้เลย
พร้อมกับคนเกือบทั้งแมปไปเฮีย
เฮ้ยโอ้โหมัน drop <laughs> โคตรไกลเลยว่ะ
นั่นไงตั้มเห็นปะ
มัน drop ไกล โอ้โห drop นอกวงอ่ะ
Marked a location.
เออ
ใช่เพราะวงยังไม่บีบไงเพื่อน วงยังไม่บีบ แต่มันมีกินลือสีขาวไม่ใช่เหรอวะ
กูไปเอา
เออ
กูไปเอาได้ปะ
ยังไง ไปเอาคนเดียวได้ไหมล่ะ
กูไปอ่ะ มึงไปเป็นเพื่อนกูได้ปะล่ะเออ
เอารถไป ได้ได้อ่ะแฟนเนอยู่คนเดียวนะอ่ะอ่ะ
เว้ยแค่นี้แหละ เออ ก็อยู่กันเนไง เอาไปหมดเลยก็ได้ไป
อ่ะ แล้ว
เออเราจะไม่ทิ้งใครไว้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเยี่ยวกูเยี่ยวไว้ตรงบ้านก่อนได้ป่ะจองที่ได้ป่ะแสดงความเป็นเจ้าของได้ป่ะ
เออ เออเออ
เยี่ยวข้างฝาเนี่ย
เดี๋ยวกูปาระเบิดไว้
ทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะ
ไหนไว้อะดอก <laughs> มันอยู่ทางนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
ชาร์จ ว่าตรงเนี้ย กูได้กลิ่นนะ
แถว
นี่ไงโอ้โหเหี้ยจมูกอย่างดี
นั่นไงนั่นไงโอ้โห
เป๊ะแบบเป๊ะมากๆอ่ะ
ในข้อมือหน่อยสิ
กลิ่นมันจะหอมหอมหวานหวาน
เหมือนคนโดนปืนยิงอ่ะ คนโดนยิงนะ
หอมหอมหวานหวานๆ ป้าใครจะมาเอา เอาเก็บใครจะเอาเออ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีอะไร
ไหนอะกิลลี่สูตรอ่ะมีอาร์ค
I got supplies.
ไป ไหนอะกิลลี่สูตรหิมะอะตั้ม
กูได้กลิ่นในดอกแต่กูไม่ได้กลิ่นกิลลี่สูท
โอ้โหกันนี่หว่า มันต้องหนึ่งในเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ตั้มกลับบ้านที่บ้านเรา
กูไม่ได้กลิ่น หลังไหนวะ
ไม่รู้
ใช่หลังนี้ปะ
มึงเยี่ยไว้ตรงไหนอะเพื่อน ไม่ใช่
อ๋อรู้แล้วหลังนี้หลังนี้ ไม่ใช่ที่ mark นะ
อืม
ใช่ดิ สัตว์ใช่ ไม่ใช่
ตรงนี้นี่
ไม่ใช่ว่ามีคนมาแทนแล้วนะอย่านะ อย่านะ
มีใครกล้ามาหรอก กูจองไว้แล้วไปเควสลุกนั่ง ต่อต่อ
ให้ระวังบนเขาไว้เลยหนักๆเลย
เออ มาแล้วเว้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว
ใช่
ใช่ไอ้นะ
ใช่ไม่ ถูกต้องแล้วอะ บนเขาเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
Marked a location.
ให้มันโล่งก่อนแล้วเปิดเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นให้มันโล่งก่อน
Watch out!
เฮ้ย เหี้ย มันอาจจะไม่มาก็ได้
อืม
มันกลางวงกว่าเราอะ ที่แน่ๆเราต้องไปหามัน วงเข้าเรายาก เข้าเราเข้ามันด้วย
เหี้ยคนวิ่งมา
ของอาร์ต
ได้ยินป่ะ
ไม่กูหักกับมือ60
Marked a location.
เมตร
กำแพงกำแพง
Marked a location.
เออ
หมดเลยเหรอ
มีอีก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  เออ อุ้ย
โอ้โหสัตว์
มันเสียงมันใกล้จังวะ เนสโมกเลยเพื่อน
เสียงใกล้เลย
อืม
ช่วยได้ดิ
ระวังข้างหลังด้วย
สวย สวยสวยช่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 วยแฟนนี้ก่อนจะตายแล้ว อุ้ย
อ่า
อ๋อ
ตาย
เพื่อน เออดิ
ไม่ทัน
จะไปแตะตัวก็ไม่ทันนะเฮ้ย
Marked a location.
โทษทีมือไปโดน ไม่แตกไม่แตกไม่โดนอะไรเลยเมื่อกี้
เอา
Watch out!
จะบอกว่าเมื่อกี้
รถมานะ
เห็นคนวิ่งวิ่งใต้สะพาน
ไปหาที่เล่นในวงใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวกูดูหลังให้
นี่ไงกูกระดึบกระดึบไปอยู่
เดี๋ยววงหน้าเราจัดเลย จะตีสี่ตีเท่าไหร่ก็มาเหอะ เฮ้ยโดนมีจริงมีจริงมีจริง
นี่ อ้าว
ข้างหลังมีเออไปเลยพวกมึง บนเขาบนเขา ใช่ใช่ใช่ ได้เลย
เหี้ยรถมาทางนี้
Marked a location.
ตั้มได้ยินไหม
เออมาหากู
รถไปเอา airdrop
Marked a location.
ใช่ใช่ มันมาหากูเพื่อน ไม่มา
ไม่มาไปเอา airdrop ไง
เฮ้ยมีเสียงวิ่ง ใครวะ ไอ้เหี้ยนี่ตกใจ
เนี่ยมันยิงกันเองไปละ
เพื่อนเราต้องไปเราต้องไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่บนเขาเดี๋ยวเพื่อน
เราจะไปไหนวะ
ตรงนี้ก็ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ก็ได้เออตรงนี้ตรงนี้สวย
ได้ตรงนี้ได้ใช่ตรงนั้นมันโล่งเกิน
ก็นี่แหละตั้งใจจะมาตรงนี้แหละ กูว่ากูเห็นคนวิ่งอยู่แถวนี้นะ
เออ มึงเช็คคนเดียวนะ
น่าจะ กูเช็คอยู่กูเช็คอยู่ ไม่มีไม่มีโอเคไม่เจอ เจอใคร
เหลือสามคนเอ้ยเอ้ยเน่ เนาะ
Watch out!
ตามให้
ทำอะไร มันวิ่งมาหาที่เล่นให้เพื่อนมันวงเราแชมป์เฮ้ยเน่ทางนี้ ก้อนหินก้อนหิน
Watch out!
เออ
โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง
ตรงระเบิดตรงระเบิด น็อกตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายอยู่เลียบชายหาด
โอเค
อืม
พี่อะแชมป์เมืองหิมะไอ้น้องชาย
ก็ไม่มีอะไรเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่เลยครับ ไหนมีใครใส่กิลลี่สูทบ้างไหมเนี่ยฮะ
ไม่เห็นมีสักตัวไอ้สัตว์
เชี่ยไม่มีเลย
Watch out!
ตามรถอยู่ไหนวะ
ไม่มี
อ้าว เฮ้ยจะวิ่งขึ้นไปดู airdrop บนเขาซะหน่อย
ใครมาเอาใครมาเอาแท่นมาตั้งรถพังวะสัตว์เด้อ
<laughs>
ไอ้เน่ เอ้ารถมันไม่นั่นวะ
เกาะสิ มันระเบิดเลย
รถระเบิดแต่ว่า
โอ้ยังขับได้อะ เย้2 คิว